Hello Hello ทุกคนค่ะ วันนี้ลูกโซดาเฮงนะคะ ก็กำลังเตรียมตัวค่ะ จะไปพบคุณหมอนะคะ เพราะวันนี้ลูกโซดาเฮงมีนัดฉีดวัคซีนรวมเข็มที่2ค่ะ ลูกสาวจ๋าเงยหน้าหน่อยเร็ว ลูกสาวจ๋า ลูกสาวจ๋าเงยหน้าหน่อยเร็ว เฮ้เฮ้เดี๋ยวเราไปหาคุณหมอกันนะ พอนางเห็นเรานำตะกร้ามานะจ๊ะ นางก็รีบกระโดดลงมาเลย เพราะว่ารู้ว่าจะไปหาคุณหมอกันใช่ไหมคะ ลูกสาว ลูกสาวจ๋า ลูกสาวจ๋า ลูกสาวจ๋าเงยหน้ามาสิ ลูกสาวจ๋าเงยหน้ามาสิคะคนสวยตาเอ๋นี่แน่ <laughs> ไม่ยอมออกจากกระบะเลยนะคะ ไม่ยอมออกจากตะกร้าเลย โอ้โห นอนบิดตัวก่อนเนาะ นอนบิดตัวรอคอยเลยนะคะ นอนรอเลยใช่ไหมคะ นะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปนะคะ เราจะไปหาคุณหมอกันนะวันนี้ ก็รักทุกคนนะคะ โซดาเฮง โซดาเฮงค่ะ แล้วเราบายบายพี่ๆเขาก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ บายบายนะลูก บายบายก่อน บายบาย ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ค่ะลูก ทางนี้ค่ะ บายบายก่อน บายบาย อ่ะ มองก่อน มองก่อน มองกล้องก่อนคนสวย อ่ะ มองกล้องก่อน บายบายจ้า